วันนี้มา r k เก็ตติ้งกวนนะครับจะพามาดูเรื่องของพีเลียดมาร์เก็ตติ้งพีเลียมาร์เก็ตติ้งคืออะไรก็คือการทำตลาดนะครับในการอาศัยช่วงจังหวะต่างๆอย่างหน้าเทศกาลเนี่ยแหละนะครับในการทำตลาดเนี่ยให้สินค้าสามารถขายได้ดีนะครับแต่ส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้ไปติดตามได้กับทางคุณนันทกว้างแล้วก็ดรปีเตอร์กันครับค่ะในช่วงของมาร์เก็ตติ้งกวนนะคะแล้วก็เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ตอนนี้มีบอลยูโรตอนหน้าก็มีบอลโอลิมปิกตอนไกลๆก็มีรู้จะมีฟุตบอลฟุตซอลหากำฟุตซอลติดประเทศไทยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสปอร์ตหมดเลยนะครับแต่ทําไมต่างประเทศเนี่ยเวลาเจอเทศกาลแบบนี้เขามักจะทําเรื่องพลเม้นทมาร์เก็ตติ้งก็คือเอาเรื่องช่วงเวลาจัดธีมขึ้นมาอย่างเช่นง่ายๆก็คือใครดูหนังทุกวันพุธตัวหนังขึ้นราคาใครกินข้าวเทศกาลพีทุกวันพระรหัส ก็ได้ลดราคาเมนูจะถูกสุดทั้งหมดใครไปห้างวันนี้ก็สามารถช้อปปิ้งในราคาลด3าอรอาจารย์ลองบอกซิว่าไอ้ p e r i o d หรือ p e r i o d ิ i มาร์เก็ตติ้งเนี่ยทำไมมันไม่ค่อยใช้กับม,มันมันก็เปลี่ยนชื่อไปตามสาเหตุแต่คุณก็ชอบเปลี่ยนสัตว์ไปเรื่อยจริงๆรมันคือการสร้างอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเองมันหนึ่งในเรื่องของมาคอมหรือไอเอ็มซีก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นสราส้างอีเวนต์ขึ้นมาก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วสร้างอีเวนต์เสร็จขึ้นมาเราต้องมีคําว่าพรีอะไร คือก่อนที่จะเกิดอีเวนต์คุณต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะโพสอีเวนต์เนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเสร็จเนี่ยคุณจะทำอะไรต่อมันการประกาศล่วงหน้าเป็นนานก็เท่ากับว่าเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นล่วงหน้าเป็นเวลากี่เดือนกี่ปีใช่ไหมครับ แล้วเราสามารถจะทำเนี่ยหรือบิวหรือสร้างคุณค่าให้ไปถึงตรงนั้นได้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ประโยชน์จากคุณค่าสูงสุดนะเพราะว่างานอีเวนต์หรืองานพีเรทใดๆทงสิน้นผลที่เขาคนต้องการคนคาดการไม่ทั้งหมดคือเกิดการรวมตัวของคนจนํานวนมากมซึ่งจะมีผลต่อมีคุณค่าทางการตลาดอย่างสูงกับแทบทุกอย่างแสดงว่าคนไทยซึ่งรับอะไรได้ง่ายวัฒนธรรมความรู้สึกการถูกกล่อลวงในเรื่องบางอย่างเนี่ยถ้ามีคนใช้พีเรียดมาร์เก็ตติ้งคนไทยจะอ่อนไหวง,ง่ายในการ ซื้อเสพดูดเกินหรือเปล่าถ้าบอกนะครับไอ้ส่วนที่มันจะเกี่ยวข้องกับไอ้คำว่า Pe ียเวหรือ Event เนี่ยนะเราเรียกว่าการ build impulse หรือรการ build อารมณ์ให้มันเกิดขึ้นซึ่งส่วนแฟกเตอร์อย่างหนึ่งนะถ้าคือหมวฝนพูดถึงพูตบอนนะฮะตัวหนึ่งที่ผมไม่เห็นในระยะหลังเลยนะฮะคือการมีเพลงดีด เพลงดีเช่นเพลงเชียร์เพลงเชียร์ปีนี้ชื่อเพลงเดือดชนเป็นเมื่อวานเงีย้ยวันนี้สุดยอดปี90อ่าอเลอ่อเลอ่อย่างเงี้ยอันนี้ก็สุดยอดไล่ต่อมาอ่าทีนี้ไอ้นี่คือต่างๆที่มันเกิดขึ้นพอมันมีแฟกเตอร์ของมัลติมีเดียต่างๆเกิดขึ้นให้ครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงเรื่องภาพเรื่องเหตุการณ์เรื่องอะไรต่างๆขึ้นเนี่ยโอกาสในการใช้ตัวนี้เป็นการประกอบร่างทําให้เกิดเนี่ยความคึกคักหรือการบิ้วคุณค่าต่างๆมันก็ง่ายขึ้นและบิ้วได้สูงด้วยยกตัวอย่างนะครับไอ้อเล่อเล่เนี่ย ผมไปทำแคร์โคโปรโมชั่นนะฮะเพลงอะไรๆเนี่ยกับแมคโดนัลผลก็คือนะแจ๋วมากเพราะว่าเราไปทำซีดีตัวเล็กๆเนี่ยะนะผมเห็นแล้วตัวเล็กๆอ่าแล้วครอบเป็นฝาโคกเลยอืมก็เท่ากับว,ว่าในคุณไปซื้อโคกที่แมคโดนัลล์นะคุณได้ฝาเป็นเรื่องซนซีดีอ,อืมคุเป็นเพลงกลับบ้านเลยเป็นโปรโมชั่นอย่างนี้เรามันดึงได้แทบทุกอย่างเพื่อเกิดแปลงเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นการสร้างคุณค่าได้สูงขึ้นมันมีเลย,ยทีนี้นไอที่ผมจะพาคือพาพ,พิงถึงตอนนี้นะ คือเอ็กซ์โปเนี่ย <Ex po. S 1> เอ็กซ์โปเรารู้ล่วงหน้าเลยนะเป็นปีด้วยจะเกิดขึ้นที่อยุธยาพีดีมาแคตติ้งรปึป่ะได้กระแสคนก็จะเกิดกัรเป็น,ในใปึ<ด>ีงไทยป่ะแล้วตอนนี้ผมถามว่านะักการตลาดทั้งหลายแหละนี่ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเราสร้างไอค้คำว่าพีดีขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราเตรียมวางแผนหรือทำปฏิแผนปฏิบัติการต่างๆเพื่อตอบโจทย์คำว่าเอ็กซ์โปอยุธยาหรืออย่างหละ่ะดีเลยครับแม้ผมจะขอจบที่ว่าผมต้องขอรบกรุณาอาจารย์ด้วยความเคารพเลยนะครับ คุณผู้ชมครับผมจะขายถุงยางอนามัยนะครับและผมจะเล่นเพีย่์มาร์เก็ตติ้งก็คือว่าใครที่เมคเลิฟทุกวันอังคารเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้ามารับคอนดอมกับอาจารย์ปีเตอร์กันฟรีช่วงนี้ใช้ได้นะใช่ไหมเพราะหน้าฝนฝนตกบ่อยต้องใช้อ่าคุ้มผม